สวัสดีครับผม วันนี้ก็มีสินค้ามาแกะเล่นกันอีกแล้วนะครับ อ่าพอดีไปได้เมนบอร์ดมาชุดหนึ่งนะครับ พร้อม ซี พี ยู นะครับนี่ข้างในน่าจะมี ซี พี ยู อยู่นะ อันนี้คือไม่ได้เปิดดูนะครับ แต่ว่ามีแหละแต่ว่าติดหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม เป็นการซื้อของพวกนี้มามันก็ต้องวัดดวงนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นซ็อกเก็ต ตัวนี้จะเป็นของ AMD นะครับผม ไม่รู้ว่า ซี พี ยู อะไรแล้วก็ติดหรือเปล่าด้วย ดังนั้นก็ยังคาดเดาอะไรไม่ได้ แต่ไปหาข้อมูลมาคร่าวๆแล้วนะครับ ก็คือเมนบอร์ดตัวนี้นะครับผม นะฮะ เอ็ม เอส ไอ นะครับ เมนบอร์ด เอ็ม เอส ไอ รหัสนะครับ A A หกแปด H M E สามสาม V สอง เนี่ย นี่คือรหัสมันนะ ของ เอ็ม เอส ไอ นะครับ เป็นเมนบอร์ดตัวเล็กนะครับ ราคาตอนเปิดตัวนะครับ ตัวนี้หาข้อมูลมาคร่าวๆนะ ตอนเปิดตัวราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยหกสิบ กว่าบาทนี่แหละนะครับผม ราคาประมาณ สองพันหกร้อย กว่าบาทที่ของแอดไว้นะครับ ราคาของแอดไว้ แต่ชุดเนี้ยคือน่าจะเป็นชุดไม่ใช่ชุดของมัน แต่มันสวยมากนะครับ เป็นซิงแบบ ที่ซื้อมาคือชอบซิงนะ <laughs> นะครับ ที่ซิงมันอลังอลังมากเลยนะครับผม อย่างดีเลยนะครับ ซิงระบายความร้อนเนี่ย ตัวนี้นะครับ อย่างดีเลย ก็เลยซื้อลองมาเสี่ยงดวงดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า เห็นซิงถ้ามันอย่างน้อยนะ ผม ผมแบบอย่างน้อยๆเลยนะ ถ้าไม่ถ้าบอร์ดพังนะ ผมได้ซิงแหละนะครับ ซิงนี่ก็ไม่ใช่ถูกนะครับ ซิงอย่างดีเลยนะเนี่ย เห็นอย่างเงี้ยนะครับผม ซิงนี่ไม่ถูกนะครับ แล้วก็ถ้าโชคดีขึ้นมาอีกนิดหนึ่งก็คือซิงซิงได้แล้วนะครับ แล้วก็จะ ซี พี ยู ได้ด้วยนี่ก็โอเคนะก็ถือว่าสองอย่างนี้ก็คุ้มแล้วนะครับผม ถ้าบอร์ดเสียนะ ก็บอกราคาก่อนแล้วกัน ตัวนี้ได้มานะครับผม ราคา สองร้อย บาทนะครับ ชุดนี้นะ สองร้อย บาทนะครับ ก็ลังเลอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะครับผม ถามว่าแพงไหม มันไม่แพงหรอกนะครับ สองร้อย อ่ะ เฉพาะซิงก์ก็ไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าก็ลังเลแหละนะครับ เพราะว่ามันเป็นบอร์ดตัวเล็ก แล้วก็มันไม่ได้แรงอะไรมากมาย ก็ดูหนังฟังเพลงได้อยู่นะครับผม ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ แล้วมันแรมใส่ได้สองแถวนะครับ ตัวนี้ใส่แรม ดี ดี อาร์ สาม นะ ก็จะเป็นแรมแบบ รุ่นเก่าเนาะตัวนี้ออกมาน่าจะมี หกปีได้มั้งห้าหกปีเนี่ยนะครับผมรุ่นนี้นะ ก็เก่าแล้วล่ะนะครับเป็นเจนที่เท่าไหร่ไม่รู้ อ่า เท่านี้เลยเพียวๆเลยนะไม่มีอะไรเลยรุ่นนี้ onboard ไม่ได้ด้วยนะ แหมเห็นตัวเล็กก็จริงนะแต่ว่า ไม่มีการ์ด ไม่มีการ์ด onboard นะ คือเท่าที่ผมสังเกตนะถ้าผมตั้งแต่ที่ผมเคยเล่นมาแต่ว่าไม่ได้เล่นแบบตัว top ๆตัวแรงๆอะไรหรอกนะ คือถ้าอย่างน้อยถ้าซีเมนบอร์ด นะครับ มันไม่มี onboard มาให้เนี่ยไม่มีอย่างน้อยมันก็แรงขึ้นมานิดหนึ่งนะระดับหนึ่งนะครับก็พอเล่นได้อยู่นะถ้ามี onboard ก็จะสเปคต่ำลงมานิดหนึ่ง นะครับผม ดังนั้นข้อมูลตัวนี้ก็ ไม่ได้เอามาแชร์อะไรมากนะเพราะว่ามันก็เก่าแล้วเนาะ นะครับ เอาเป็นว่า ใส่การ์ดจอได้หนึ่งใบละ แรมสองแถว แรมผมไม่แน่ใจนะผมสเปคมันเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะชัวร์หรือเปล่านะครับ เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมหาสเปคมาให้แล้วก็เอามาลง อ่ะตามรูปนี้เลยแล้วกันนะครับสเปคก็ตามนี้เลยนะครับ นะฮะ อ้างอิงตามรูปนี้นะครับ นี่แหละครับสเปคมันเนาะก็ประมาณนี้ก็ถือว่า ก็พอไหวอยู่มั้งนะครับผม อ่ะนะครับประมาณนั้นนะครับสเปค คราวนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือ มันใส่ ดี ดี อาร์ สาม ซึ่งผมมี ดี ดี อาร์ สาม อยู่ นะครับ ก็ดูว่าเดี๋ยวลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับร่วมกันได้ไหม แล้วก็ การ์ดจอก็จะมา ใส่แยกอยู่ นะก็มีการ์ดจออยู่เหมือนกัน เอ่ออ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่ามันจะติดไหมนะครับผม ลุ้นนะฮะลุ้นให้ติดนะครับตัวเล็กดีเหมือนกันนะแต่ก็เล็กเล็กก็จิ๋วดี <laughs> จิ๋วเกินนะครับแต่ว่าปัญหาคืออย่างเดียวคือแรมเนี่ยผมมี ไม่รู้ว่ามันแรมมันใส่ใส่ บัสที่ผมมีได้ไหมนะเมื่อกี้ คือตอนนี้ เดี๋ยวลองดูด้วยกันนะผมมีบัสอะไรบ้างเดี๋ยวลองจะยัดดูว่าติดตัวไหนติดเดี๋ยวก็จะมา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 ให้ดูแล้วกันนะครับผมเอาคร่าวๆอย่างนี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวไปลองกันดูครับ นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอามาวางแทนที่ ตรงนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้ผมก็ใช้แบบนี้เนาะแบบเปลือยเอาแบบนี้มันสะดวกในการที่จะ ลองนู่นลองนี่ไงฮะผมก็เลยพัก ใช้แบบนี้มาตลอดเลยนะ เคสแบบทำเองด้วยนะแต่ว่ามันง่ายบางทีเราซื้อของอะไรมา test ถอดเข้าถอดออกมันก็สะดวกเนาะ เมื่อก่อนก็ใช้เคสทั่วไปแต่ว่าเอาออกไปแล้วครับซื้อมาก็ ไม่ได้ใช้เลยนะครับใช้แบบนี้ง่ายกว่า นะครับในการ test นะครับผม นี่ก็คือตัวเมนบอร์ดนะครับที่ เอามา อ่าก็จะลองจากตัวนี้นะครับ แล้วก็จะใช้เพราะมันมีจออยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับผม อ่าโอเค งั้นเดี๋ยวจะขอปิดตัวนี้นะครับ แล้วลองเสียบดูว่ามันจะ ทำงานได้ไหมนะครับผม อ่าครับผมตัวนี้ผมก็ได้ทำการ ลองประกอบเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ใส่แรม ไปตัวหนึ่ง นะครับผมแรมไปหนึ่งแถวนะ เพราะว่าอยากลองดูก่อนเป็น ดี ดี อาร์ สาม มาแหละ บัสก็ พันสามร้อย นะครับผม รุ่นนี้รองรับบันบัสก็ประมาณนี้นะครับผมใช้ได้ นะครับ แต่ว่าให้ดี เพราะมันใส่แค่สองแถวนะ อาจจะต้องไปซื้อแรมใหม่ ที่มีความจุตัวต่อละแถวเนี่ยให้เยอะขึ้นนะ อย่างนี้ก็พอได้ หรือไม่เดี๋ยวจะลองเอาบัส บัส เอ่อที่สูงขึ้นมาลองใส่ดูนะ ผมมีบัสสูงขึ้นกว่านี้อีกนะ อ่าประมาณแปดตัวละแปดกิก นะครับ ตัวละสี่ อ่าตัวละแปดสินะตัวละแปดมีสองมีถ้าใส่ได้สิบหกกิกก็โอเค แต่ไม่รู้จะเปิดติดไหมฮะ แต่ตอนนี้หมุนแล้วนะครับ อ่าแล้วก็เปิดติดแล้วด้วยนะครับ ถือว่าไม่เสียนะ นี่ครับ นะฮะเป็น เอ็ม เอส ไอ โหสวยด้วยนะ นี่ฮะ คือเข้า BIOS มาได้แล้ว นะครับ เข้า BIOS สวยด้วยนะ ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะครับผม ก็อันนี้ผมใช้ยังไม่ได้ลง Windows นะ ก็เอาวินเอ่อ ของตัวอื่นที่ลงอยู่เอามาลองใส่ดูก่อน ถ้าผ่านก็จะเดี๋ยวจะลองลง Windows ดู แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่าตอนนี้เข้าหน้า BIOS ได้ แต่ว่ารัน Windows อาจไม่รู้มันจะรันของเก่าเขาได้ไหม ทีนี้ผมจะลอง ลองให้มันรันดูแล้วกันนะเผื่อมันรันจากตัว ฮาร์ดดิสก์เดิมของตัวอื่นได้นะครับ กด เอฟ สิบ อ่ากด เอฟ สิบ นะครับ แล้วก็กด Enter อ่าตอนนี้ดูซิว่ามันจะบูตจากฮาร์ดดิสก์ของตัวอื่นได้ไหมตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ จะรกหน่อยนะฮะ <laughs> ตอนแรกก็ทำความสะอาดดีๆสักพักก็รกเหมือนเดิมฮะ เลยไม่ทำละ อ่า นะครับ มันขึ้นหน้าจอนี้แล้วนะ ดูมันจะบูตจาก Windows ของอ่าเหมือนจะบูตได้ด้วยนะ Windows ตัวอื่นนะที่เราลงไว้กับคอมอีกตัวหนึ่งอ่ะนี่ฮะ ผมลงไว้กับคอมตัวนี้ นี่ที่ถอดออกไป นะครับผม อ่ะโอ้โห รันคอมเอ่อรันฮาร์ดดิสก์ลูกนี้ได้ด้วย นะครับ ถ้าได้ก็สบายเลยครับ แต่ว่าแรมอ่ะอาจจะต้องลองแรมใหม่แค่นั้นเองให้มันมีความจุเยอะขึ้น อ่า เดี๋ยวขอให้มันบูตสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีว่ามัน รันได้จริงไหมนะครับผม อ่าครับผม อ่าปรากฏว่ามันบูต ขึ้นได้ให้ได้นะครับขึ้นจากของ อ่าฮาร์ดดิสก์ อีกลูกหนึ่งนะที่ลงเอาไว้ อ่ามันก็เอามาบูตเครื่องนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ อ่าทำงานปกติเลยนะครับ สรุปตัวนี้ไม่เสียนะครับใช้ได้เลยนะครับสเปคตัวนี้ใช้ได้เลยนะฮะก็ถือว่าผ่าน เดี๋ยวขอดูสเปคมันหน่อยว่า แรมนะผมใส่ตัวเดียวอยู่นะอาจจะอืดมากนะครับตัวนี้ เดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามันใช้ ซี พี ยู อะไรนะครับผม อ่าครับผมตอนนี้ผมก็ได้ ทำการ โหลดตัว ซี พี ยู Z มาแล้วนะครับเพื่อจะ เป็นการทดสอบ มาเช็คดูว่าตอนนี้มันใช้ ซี พี ยู อะไรแล้วก็ แรมผมเพิ่มแรมเปลี่ยนใส่ใหม่นะครับเป็นแรม อ่าทั้งหมดใส่ไปสิบหกกิกเนาะมันใส่ มันใส่ได้สองแถวแถวละผมก็เลยใส่แถวละแปดนะครับเพราะว่า มีแรมสูงสุดอยู่แค่นี้เนาะ อ่ะก็เร็วขึ้นมาหน่อยหนึ่ง อ่าก็จะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะฮะ ผมพยายามจะซูมแล้วมือนิ่งๆนะ เนี่ยครับอ่าตัวนี้คือ ซี พี ยู นะ อ่ะขอให้ดูใกล้นะครับ นี่ครับ ซี พี ยู AMD เอ สิบ นะครับ อ่า เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เค นะครับ เอ สิบ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เค ตัวนี้นะครับ ความเร็วก็ประมาณนี้เลยนะฮะดูอ่านตามนี้แล้วกัน อ่านตามนี้นะครับผมมือสั่นขออภัยนะครับเพราะมันซูมเนาะ เดี๋ยวขอ เมนบอร์ดก็รู้แล้วนะครับให้ดูอีกทีหนึง นะครับเมนบอร์ด มันจะวูบวาบหน่อยนะ ซูมไปนะครับ อ่านี่ครับสเปคเมนบอร์ดเนาะ ตามนี้เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ผมใส่แรมสิบหกกิกนะ สบายครับตอนนี้ใช้ได้อันนี้ก็ ดูเหรียญได้นะครับ ร่วงกระจายเลยครับช่วงนี้ <laughs> บิตคอยร่วงกระจายเลยนะ ถือว่าผ่านนะครับความเร็วผ่าน memory นะครับผมก็เพิ่มได้ถึงสิบหกกิก นะครับ ตัวนี้ก็สบายนะครับเร็วขึ้น เป็น memory นี้มันแต่ว่าเมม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 ตัวนี้มันวิ่งแค่แปด แปดร้อยเมกะเฮิรตซ์เองนะ นะครับไม่ได้ไป พันหกร้อย นะครับ อันนี้ตามตัวของ ซี พี ยู แซด ตัวนี้นะ นะครับ เมม ดี อาร์ สามสิบหกกิกเนาะ แล้วก็แรมเนี่ยวิ่งอยู่ตรงนี้ครับผม ประมาณนี้นะครับ พันแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับวิ่งอยู่แค่ พันแปดนะครับตอนนี้ อ่ะ โอเค สูงมากมันมือสั่นนะครับ ถือว่าผ่านนะครับใช้ได้นะครับตัวนี้ใส่แรมไปสองแถว วูบวาบหน่อยนะมันจะไม่ซูม อาจจะมืดนิดหนึ่งนะตรงนี้ อ่ะถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าดีกว่าตัว เอ่อตัวนี้นะเดี๋ยวให้ตัวเก่าที่ผมใช้เนี่ยตัวนี้บอร์ดจะใหญ่นะ ตัวนี้เป็นเจ็ดเจ็ดห้านะครับ ซ็อกเก็ตเจ็ดเจ็ดห้า รุ่นเก่าแล้วล่ะนะเก่ามากแล้วล่ะเอามาใช้ แก้ขัดใช้ไปใช้มาใช้จน นานเลยฮะเป็นปีเลยแก้ขัดเป็นปี ของใหม่ไม่คือไม่ซื้อเลยพักหลังไม่ได้ซื้อซื้อแต่ของมือสองมาละ นะครับเมื่อก่อนซื้อแต่ มือหนึ่งเนาะ ทีนี้มัน มันแพงงบประมาณมันไม่ไหวก็เลยไม่ได้เปลี่ยน พักหลังมาซื้อมือสองก็ ง่ายกว่านะครับผมอาจจะไม่ได้เจอตัวแรงแต่ตัวแรงก็สู้ราคาไม่ไหวก็ไม่ก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนะครับพักหลังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับก็เลยไม่จำเป็นต้องแรงแต่ขอให้ใส่แรมได้เยอะๆให้มันเร็วก็พอนะครับผมเล่นเน็ตเล่นอะไรไม่อืดอ่ะ อ่าอันนี้คือตัวเก่าที่ใช้ก็จะโละออกไป ก็เอาตัวเล็กนี้มาแทน นะครับผม เดี๋ยวถ้ามีตัวใหม่ก็ก็หมุนเวียนมาแทนกันไปเรื่อย นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ยังไงค่อยมาเจอกันใหม่อีกครั้งแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ